มันอีหยังไปอันสปริงเวลมาอีกแล้วนี่ได้อีหยังนี่หมูปิ้ง
ของน้อง
หมูปิ้งของน้องแตงไทยแล้วน้องของน้องแตงไทยหมูปิ้งมีกล้องเดียวกล้องสุดท้ายกล้องสุดท้ายเนี่ยเอาไปเลยอ่ะสุดท้ายแฟนหล่อแล้วก็รวยด้วยเห็นปะ
สุดท้ายแฟนหล่อจะอวดโดนัทน้อง
นะเห็นปะ
เห็นน้องซื้อมาฝากปีกระป๋อ
เนาะก็ นี่ <laughs>
น้องซื้อโดนัทมาฝากปีกระป๋อ
ระวังหน่อยมันจะแข็งหมดแล้ว
No.
อืม <laughs> น่าสนใจเลยแล้วน้องได้หยังแหมอันนี้ก็เป็นอัน
อ่าวุ้น
วุ้น วุ้นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนลูกเอาไปใส่ตู้เย็นข้างหลังนะลูกนะใส่ตู้เย็นข้างหลังไว้ก่อนนะคะแล้วก็เป็นที่เหมือนกันเนี่ยไปใส่ตู้เย็นข้างหลังซื้อมากี่อันนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองสิบสองขวดเลิศสแมนแตนเลยบอกเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นข้างหลังก็เป็นอ่ะ เลิศสแมนแตนเลยบอกอันนี้ก็เป็นอัน ขนม ขนมน้องจังไทยอีกแล้วนี่บอกนี่ขนมยังขนมเล่บ่ รสกะเพรากรอบ ไทยว่ารสไทยรสเมี่ยงคำน้องรสเมี่ยงคำน้องซื้อขนมรสเมี่ยงคำมาตัวลูก
จ้า
แม่บ่เคยได้ยินรสเมืองเมี่ยงคำสักเตี้ย
รถไหมอ่ะ
การรสไหมล่ะลูกล่ะ
ต้องถอยรถไหม
การรถไหมกะเบอร์รสเมี่ยงคำมีรสไหมของน้องแตงไทยรสใหม่อืมเบอร์รสเมี่ยงคำ โอเค น้องเคยกินกะลูกนี่มันล้ำก่อนนี่
บอกโง่นะ ยังบ่เคยกินเตื้อ
อันนี้เป็นไทยรสกะเพรากรอบ รสไทยเมี่ยงคำโอเคมาไทย snack ไทย snack ไทย snack รสไม่เต็มเลยโอ้ย เอาใส่ถุงไว้ให้เขา put in put back in the bag too many โอเค put in here เปิดผ้าอบพบยายชมพูใส่จำโบ นี่ไว้ เปิดอันเจ้าอย่างก็ลูกไอเนี่ยเปิด เปิดผ้าอบอะไรอย่างก็ละเปิดอะไร ว่า <laughs> ไม่ว่าจะว่าเปิดร้านชำได้แม่ก็อู้ผิดอู้ถูกเนาะ
ดูขนมน้อง
เปิดร้านชำได้เลยเห็นก็ เปิดร้านชำได้เห็นก็ เลือดสแมนแตนเลย
อันนี้รสอะไรอ่ะแบบ
รสอะไรบอกแฟนครับแล้ว รสปลาหมึกย่าง
หมึกย่าง
ออดอย่างนี้ hot chili
Hot chili squid.
อืมปลาหมึกย่าง hot chili squid ก็คือแบบว่ารสปลาหมึกย่างนั่นแหละรส
Dinosaur.
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนพาร์คมันเป็นไดโนเสาร์
อันนี้ถั่ว
อันนี้เป็นอย่างนี้
ถั่ว
green nut ตา green nut ให้แฟนคลับก่อนเอาใกล้ๆ
ถั่ว
What is it? This is my noodle.
ถั่วลันเตาอบ
My อีสาน noodle นะ อันนี้เป็นอันนี้ดอกย่าอัน ขนมเส้น
อันนี้
เอาไว้ต้มเอาไว้ลวก
แล้วน้องจะซื้อ onion rings.
มันคืออย่างก็
Onion rings.
นะโดยไม่ใส่ถุงไว้ยังเก่า เวลาน้องแกกินน้องก็ค่อยมาจับเอามาจับเอาแล้วแต่เอา
มีทำถุงนึงแล้ว
แต่ มาไม่เอาข้างบนไว้ข้างบนแล้ว นะจ๊ะ
แม่หมอมีตีไว้แล้วนะ
มีจ้านี่ลูก
อ๋อไม่ แม่เตี้ยเฉยๆ แม่ยี่บะเติง
เดี๋ยวแล้วก็อันยังแฮมนี่
อะไร
เดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลังก่อน อันนี้เป็นเห็ด เห็ดที่มาเห็ดอัน
วันพรุ่งนี้เราจะกิน
พรุ่งนี้
หมูกระทะ
หมูกระทะ หมูกระทะอันนี้เห็นว่าเป็นซอสซอสแล้วก็ เป็นซอสเอ่อ soy sauce ก็คือนี่แหละ
No mushroom sauce
mushroom soy sauce อะไร mushroom
อะไรอะ mushroom soy sauce
honey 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 เห็นไหมอ๋อ mushroom
No mushroom มาฮันนี่นะ
มัด mushroom soy sauce ก็คือแบบซีอิ๊วขาวบ้านเฮานี่แหละจ้าอันนี้ก็เป็นเคียงของอัน อ่า
สุกี้
ซุกิยากิเนาะจ้ะเนาะมาไว้นี่ โอ้แม่ก็หาเจ้าแม่เพียงซุกิยากิแม่ซื้อมาสองกระป๋องแล้วมันหายไปไหนแม่มาหานี่บอกว่าแม่กำลังป้านี่ก็แม่ซื้อมาสองอัน
ซื้อแล้วซื้อแล้วมาถึงจะปะ
เออซื้อแล้วมาถึงจะป้านลูกอืมก็ แม่ก็ว่ามีซื้อมาอยู่นะอีแม่ลืมอืมเป็นคนขี้ลืมไงว่าซื้อเอ๊ะซื้อมาอยู่ไปใส่ไปใส่นะมานี่ก็ใส่ถุงไว้ mushroom put in here put back in here first and put in fish โอเค
ฟิ
um fish
ฟิ ฟิ
put in fish อันนี้นะ
อะไร โอ้อันนั้นคือ red
อ๋ออันนี้ red pork red pork อืม buy for ป้าป้า
หมูหมูหมูแดง
บ่ red pork อืม buy for my husband him love it โอเคเอาไว้ไหน
อันนี้ข้างหน้า
อ่าไปไว้เออไปไว้ ด้วยกันกับอันของน้องอัน อันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสาน เอาไปใส่ช่องฟิตให้แม่กินมุกลาคนเก่ง
อันนี้คือ ตามันหายไปละ
ไส้กรอกอีสานแล้วก็เอา
ไส้กรอกอีสานนะคะ
เอาอันนี้ไปไว้ตู้เย็นหลังให้แม่ดูนะคนเก่งอ่ะเนี่ย
แจกของอะไรเนี่ย
ใส่ช่องฟิตเลยนะอันนั้นแต่อันนี้ใส่ตู้เย็น เลือดจะไม่เต็มเลย
ตู้เย็นเต็มแล้ว
เต็มแล้วล่ะลูก
เต็มแล้ว
นี่ไว้แล้ว ตู้เย็นเต็ม อันนี้ก็เป็นอันแป้งมันกรอบ แป้งมันทอดกรอบน้องอันนี้แป้งมันทอดกรอบพี่น้องซื้อมาไม่เป็นจะอี้นะลูก คือแม่เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนหรือว่าเอาว่าออกไว้ข้างนอกนี่แม่ก็บอกฮู้จักกัน
เอาไว้ข้างนอก
ไว้ข้างนอกเหรอลูกโอเค
มันเวลาทอดไก่แม่กะไก่ชุบแป้งแล้วค่อยทอด
โอเคอันนี้มันคล้ายๆเป็นแป้งที่เป็นน้ำใช่ก็ลูก
No ผง
เป็นผงกับมันอย่างนิ่มๆอย่างน้ำ
ผงขาวๆแบบละเอียดละเอียดอ่ะ
อ๋อก็แม่ก็บ่เคยซื้อใจสักเที่ยอันนี้
เนี่ยตาคานอ
ปกติสิชุบแป้งทอดให้น้องไทยมันจะแบบอีกคนละยี่ห้อแต่ยี่ห้อนี้น้องไทยว่าล้ำ
อันนี้อันนี้ของตาคานอ
ของไทยของไทยโอเคเอาไว้นี่นะลูกเวลาน้องอยากกินน้องก็อยู่นี่แหละลูกล่ะเอาไว้นี่โอเค
โอเค
เออน้องแตงไทยน้องไทยเฮ็ดกับข้าวเก่งคือแม่เลยน้องไทยเฮ็ดกับข้าวเป็นเด้อสิบอกให้อันนี้ก็เป็นหมู โอ้เนื้อ
Beef beef roll
beef roll สิไม่เฮ็ดกับอัน
หมูกระทะมันผูก
อ่า หมูกระทะวันพุ่ง with hot pot with hot pot this one put in uh, barbecue hot pot put in back freeze this one put in back freeze too
Barbecue hot pot มันไม่ได้ไหวแล้ว
อันนี้บ่ต้องเอาใส่ฟรีซ่าเพราะว่าเฮาอยากกินวันพุ่งอืมอืมมา
มันไม่ได้ไหวแล้วนะ ไปฟังน้องก่อน
มันไม่ใช่ไว้มันต้องมีมันเออใส่ใส่ตู้เย็นเหมือนกันลูกละมันต้องใส่ช่องฟิตนะลูกนะ
หน้านี่เหรอ
อันนี้ก็เป็นมะละกอ green green papaya นะ green papaya อันนี้สิพันไว้ แล้วก็อันนี้ไว้นี่ก่อนอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ เป็นผัก เป็นผัก ผักชี โอ้เป็นผักชี อัน อย่างน้อเนาะมอ coriander โอ้แม่นอัน morning glory morning glory ก็คืออันต้น ผักบุ้งเบิ้นผักชีผักบุ้งนะจ๊ะสิมาเฮ็ดกินมื้ออื่นนี่แหละเนี่ย for cooking tomorrow tomorrow cooking put in here อันนี้กับ put in put in wrap first wrap wrap wrap
แอบอยู่
น้องโยกในรถเนี่ยก็ เดี๋ยวเปิดเพลงไม่ได้ไปเปิดเพลงกันเนาะน้องไทยเปิดเพลงฝรั่งอ่ะอย่างก็เพลงแรปนะลูก
แลบ
เฮาพากันโยก น้องไทยกับ แม่กับ แล้วลูกพากันไทยหัวเจ็บท้องอยู่บนรถสองคนแม่ลูกไม่
คนคนตั้งนอฟอเป็นบ้า
ก็มันจะเป็นอย่างเขาเป็นมากตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วลูกเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก ใช่กะลูก Talk about me and my daughter be in the car together my daughter turn on the rap song right and my daughter that that and for me together and then น้องน้องตั้งใจเออ and and my daughter say um I people outside they looking they say we are very crazy people nothing wrong with that we are already crazy from before right <laughs> crazy every day that's okay everything gonna be alright everything gonna be so okay Who is she ชมพูแสงจันทร์ Channel บัดแลกไว้จังซี่นะลูกนะมันกะสี มันกะสีเฮ็ดเก็บไว้โดนบ่น้องเข้าใจก็เข้ามาสีเฮ็ดเก็บไว้โดน
อือฮึ
ไปว่าหยัง
เก็บไว้ได้นาน
พูดเออ <laughs> แม่ก็สิใส่ตู้เย็นข้างหลังไว้เนาะ
เก็บไว้โดน
อืมสิเก็บไว้โดนได้อันนี้น้องไทยอยากกินก็เลยซื้อซื้อมา
ใหญ่มาก
บ่ บ่แม่ถามเปิ้นแล้วเปิ้นว่าบ่ใจส้มนะ
ใหญ่มาก
มะม่วงอันหยังก็ลูกเอ่อ
ใหญ่กว่ามือน้องแฮมอ่ะ
อืมมะม่วงอ่า เปิ้นฮ้องหยังก็ลูกอ่าอันที่มันบ่ส้มนะ มะม่วงมันนะ
อืมหมอ
มะม่วงมันเขียวเสวยอืมมาน้องไทยอยากกินไงก็เลยซื้อมาลูกหนึ่ง
ใหญ่มากนี่ใหญ่กว่าหน้าแม่แฮมเลย
<laughs> It's green mango, not not sour. Is is one uh green mango but not sour. I have have it have some sour but I not buy. I buy for not sour one.
ง่ายมากเลยอะ
Big big more than my face. อ่า
นี่ไว้กินแบบบื้อ
จะกินมือบืดไว้นี่แล้วก็อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก่อนคำเดียว อันนี้เป็นส้มเขียวหวาน แม่มาลีนใช่ปะแม่
Man Mandarin
แมนโนลีน
Mandarin
แมนเดอลินแมนเดอลิน
Mandarin
แมมาลีน
แม่ Mandarin
It's my Maybelline but my my daughter say mm,
Mandarin Mandarin
Mandarin but but my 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 say my sound my accent Maybelline
Mandarin
<laughs>
Mandarin นะจ้า
very big Mandarin ก็คืออันบักสมเขียวหวานมันเฮานี่ล่ะเห็นบ่บักสมเขียวหวานมันเฮานี่ล่ะเห็นบ่
No อันนี้ orange ไม่ใช่ Mandarin
บ่ใจ บ่ใจ orange บ่ว่าบ่ใจ orange ถ้า orange มันจะแหมอย่างหนึ่งนี่ orange มันจะแบบนี้มันจะฟอเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะเด็กน้อย
เหมือน orange เลย
เด็กน้อยผู้น่ารัก นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
คนเราจะคน
นี่ถ้าส้มเขียวหวานจะอีก
อ๋อ
อันนี้ส้มเขียวอันนี้เป็นเป็น orange orange this one orange this one mandarin but big this one mandarin big one
อ๋อ
อืม ไหมมันคนละอย่างครับผิวมันจะเหมือนกัน
Mandarin big น้องก็นึกว่าอันนี้เป็น orange
อันนี้ อันนี้แม่ไว้ปั่นที่พ่อชอบนะน้องก็ชอบกินน้องที่ชอบกินที่แม่น้อยๆที่แม่ซื้อมาให้มันก็
น้องชอบลูกน้อยๆ
แต่อันนี้ไม่เหมือนกันอันใหญ่แต่อันนี้มันใหญ่มันมันมัน same same but different น้องเข้าใจก็คำว่า same same but different
Same same but different.
เนี่ยมีสตรอเบอรี่ตัวนี้น้องกินก็เหลือสตรอเบอรี่สองอัน หวานนะเอาก็
รอน้องกินข้าวแล้วก่อน น้องจะกินหมูปิ้ง
กินหมูปิ้ง
หมูปิ้งหมูปิ้ง
หมูปิ้งซื้อจากร้านไทย
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อันแฟนคลับถามว่าไปซื้ออันของร้านไทยร้านไหนยายร้านนี้ก็อัมไพร้านอัมไพ
ของดีมากเลย
ร้านอัมไพ
เราซื้อ
อืมนี่ปิ้งเดียวนั่นน่ะ
อะไร
อันนี้เป็นอันนี่ปลาหมึกนอกจากเนี่ย
โอ้ปลาหมึกน่าจะแย่มากเอาใส่
เนี่ยใส่มาม่า
เอาใส่ลำเลย
อันนี้ก็เป็นอันนี้สิมันจะเฮ็ดกินมื้ออื่นอันเฮ็ดหยังก็อ่าอ่าหมูกระทะ
หมูกระทะ
สิใส่กุ้งน้ำอืมเอานี่ใส่ตัวก็ได้นะลูกเขาอยากกินมันกุ้งเลยนะ
มาเอาอันนี้น้องจะเอาใส่มาม่า
เออน้องใช้มากก็แล้วแต่น้องแต่อันนี้แม่จะเอาไปใส่ช่องฟิตแต่อันนี้น้องบ่ใช่เนี่ยมาม่าเอานี่เพราะน้องกินหมูปิ้งก่อนเนาะแม่จะใส่ช่องฟิตไว้
ไม่ แม่หมอแบ่งกะ
แม่บ่แบ่งลูกมันยาออกง่ายไงอืมปกติค่ะ
ออกง่าย
อืมมัน
อย่าออกง่าย
ออกง่าย
<laughs>
มันยาออกยาก อันนี้อย่างนี้โบ้ยนี่มันจะหนีบมือนะปูน้อยหนีบมือ
ยังดิ้นอยู่เลยอะจ้ะ ใส่ทานบ่นี่
ใช้ทานอะไรปีนี้ มันใช้ว่าใช้ทานแบบนี้ว่าสำเนียงไม่จะใช้ทาน
ทานอ่ะทานไม่ใช่ทาน
โอเค ทานแบบใช้ทานไงแต่ว่ามันจะใช้ทานแม่บอกจะใช้ทาน
มันขยับโยเย่เลยจ้ะ
เนาะน้องมาเพมาถ่ายรูปเพมา มาเก็บ
ไม่ น้องจะทายเลย
มาเลิศสมันแต่ในเบอร์
จะส่งไปเพื่อนน้องก่อน
เพื่อนน่ะน้องจะส่งไปอันให้หมู่เพิ่นเบิง บ่เพิ่นไปอวดเพื่อนเพิ่น
น้องกับขี้อวดนะ
อู้ตัวนี้อันนี้น้องไทยเลือกเอาได้น้องไทยอยากกินปูไงจะ
น้องเป็นคนเลือก
อืมน้องเป็นคนเลือกเอาเนี่ยน้องไทยเป็นคนเลือกเอาน้องไทยอยากกินปู
ว้าว
บ่
my favorite
อัน
I love it
อืมเนี่ยอ่า
ยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
ยังอยู่เลยอ่ะ
อูดูกล้ามมันไหม
อือฮะ
โอ้
อันนี้
มานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คู่กันกันลูก
เด้อ
เพราะเรามันคู่กันเพราะเราไม่เข้าใจกันมานี่มานี่
เฮ้ยมันจะมันจะตีกันแล้ว มันกำลังจะไฟจริงแล้ว
ไม่ไม่ไม่
โอ้แม่มันดิ้น
ปูน้อยหนีมือละลูกโอ้
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
น้องลองกำดิ
มาเอา
กำตัวนี้ละลูกละมันบ่ใจใบนี่ก็กำยังแม่นี่ก็ น้องกำพอ
วางไว้ก่อนเหรอ
เอามือสอนเข้าไป น้องจะได้บอกกล้ากำ
ว้าว
เนาะ แล้วเสร็จนั่นกันเลย ไงก็หูตัวนี้กำไงนักขนาดเลยนี่ก็เอากำไงโชว์แฟนคำนี่กำเข้าไป สอดเข้าไป กำดีๆมันมันบ่ใจ อ่ะกำเข้าไปสอดเข้าไปเอาให้แฟนคลับเออก็บอดี้ซัวมันนะบอดี้ซัวก็หมายถึงว่าบอดี้วางมันนะ
โอ
โอ้บ่หันหน้าแม่เลยอ่ะ
้ แม่ยิ้ม
อือฮะ บอกให้แม่ยิ้มอยู่
โอ้ยใหญ่มากเลย
ตัวอะไรกับพี่เห็นมั้ยเราจะไม่ตัดเลยเบา
ดูกล้ามมันน่ะ
อือบอกกล้ามใหญ่ค่ะว่า สิเอานอกเอ่อนอกตู้เย็นก่อนนะจังสิไม่เห็นเห็นน้องจันไทยกิน อันสิไปซื้อล็อบเตอร์บ่มีนะน้องเนาะ big lobster
น้องขอใครรูปกินหน่อย
big lobster not have
โอ้ปล่อยกัน
แล้วก็นำไปจะออกใส่นี่ให้น้องนะก็ อ่ะทายไปเลยแม่ก็จะป้อน
He's walking.
Still working น้องน้องมันย่างไปหาน้องนั่นไหนเนาะ
มันอยากให้น้องกินมาแล้ว
โอ้โห นี่ครับ บัดนี้สิเอาแลบได้บัดนี้ สี่ห่อ ห่ออันไหนดี
เดี๋ยวก่อนหน่อย
นี่ใส่กระดาษห่อดีกว่านี่กระดาษนี้ก็แม่บอกความ นี่ กระดาษ บ่ เอาเอา ยังทำมาเซ็ตอยู่
ไม่มันต้องดูเขาเรียกว่ามุม
เอากะ เอาบัดที่นี่แม่จะเอาลงนี่ ปู
ดู โยเยโยเย
โยเยียโยเยียเลยเห็นป่ะ เบา มันเกาะน้อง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 
อ๋อฮะ
น้องฟอนี่ อืมก็
อืมโอ้ย
แม่ก็จะห่อตัวอีก
โอ้เขาไม่ให้ข้ามัน
น้องเอามือใส่นี่ลูก
แม่เอาใส่เขาน้องฟอกัน
น้องน้องเอามือใส่ลูกละ come on
แม่เอาใส่ให้น้องฟอกัน เร็ว
put your finger here
แม่แม่ก็เอาใส่กัน
<laughs> แม่กับลูกเล่นกันว่ามันเชี่ยวเลย <laughs> มันมันห่อไปได้ตอนนี้ มา เอาตีถุงให้แม่ ตีถุงให้แม่ มาหูจักเข้ามาตีถุงอีกละลูกนี่
อุ้ยน้องฉันให้เกิดน้องนั่นนั่นน่ะ
เขาบอกหูจักเข้ามาตีถุงก็ <laughs>
ตีถุงให้แม่
ตีถุง
แม่มันดิ้นอ่ะ
มันดิ้นมาลูก
ทำไมตอนเขาจับใส่มันมาดิ้น
บ่หูมันกลัวเขาบ่หูมันบ่กลัวเขานะกะ ใส่นี่บ่ได้
อุ้ยเธอนี่มันกระปูด
กะมันกระปุดมันปุดแล้วนะลูกนะ
โน่ไม่ต้องเอาแนว
หูมันกล้ามใหญ่ขนาดเลยอ่ะ
โน่อีกแนวนึง
เดี๋ยวแนวนี้ล่ะ <laughs> แม่กับลูกออกปู มันห่วงเลยจังมันเอามาถุงนะแล้วจะแม่จะคุ้มมันนะแม่จะเดี๋ยวก็แม่เป่าภาษาสมมติ
มันจะ แม่เร็วๆก่อนมันจะดิ้น
เพียงห้ามดิ้น ห้ามดิ้นแม่เป่าภาษาสมมติเนี่ยบอย นี่อย่างก็น่ะแม่ก็จะมัดเลย
ทำยาแห้ง
แม่เป็นจะยาแห้ง
เดี๋ยวกล้ามน้องมันจะหักนะ
ก็ อืมก็นั่นก็น่ะแล้วล่ะก็แม่จะเอาไปอัดช่องฟิตไว้ให้น้องอ่ะ ตัวนี้มันบอกค่อยให้ อู้
โอ้ ไม่ทำอะไรมันอ่ะ
ไม่ได้ย่างอย่างมัน
โอ้โน
มันกัด
มันมันแก็บใส่อย่างหู
อันนี้ก้ามน้อยหรือก้ามมันนะน้องเนาะ
น้องกินทั้งสองตัวเลยแม่
อือหือแล้วแม่ยาให้ให้ให้ตายก่อน นะ <laughs> ก็เลยสิซื้ออัน อันนี้ก็ล็อบสเตอร์มันบ่มีเนาะน้องเนาะเขาบอกว่าบ่ไปบ่ใจหน้ามันเขาว่าอืม ใจหน้ามัน
เขาบอกว่าช่วงคริสต์มาส
อืมมันก็เลยบ่มีล็อบสเตอร์ไง
แต่ว่าน้องชอบกินปู
อืมน้องคนไทยชอบกินปูแม่ชอบกินล็อบสเตอร์แต่มันบ่มีพ้อกันใหม่คลิปหน้าอุ้ยมาแล้วมา พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฮักสุขุสุคน ร่ำร่ำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ